วิกฤตพลังงานในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาอย่างที่เราทราบกัน คือส่งผลกระทบไปกับทุกๆเศรษฐกิจหรือทุกๆอุตสาหกรรมอย่างมากทำให้ในแต่ละประเทศทั่วโลกเนี่ยหรือทุกๆภูมิภาคเนี่ยพยายามที่จะเข้ามาส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทน เพื่อมาลดต้นทุนการผลิต แล้วก็มาชดเชยพลังงานแบบเดิมหรือพลังงานฟอสซิลให้มันมีคุณภาพหรือว่ามี efficient เพิ่มมากขึ้นในอนาคต
Audio Jungle.
จากตัวข้อตกลงของ Paris Agreement ประมาณปี สองพันสามสิบ ถึง สองพันสามสิบห้า ที่จะมี target หรือเป้าหมายเนี่ยที่จะลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์นะครับหรือว่าทำให้ภาวะโลกร้อนเนี่ยไม่เกิน สอง องศา ในอนาคตคนเนี่ยจะเริ่มหันกลับมาใช้พลังงานจากไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น และตัวการ storage หรือว่าพวกแบตเตอรี่เนี่ยก็จะมีส่วนสำคัญเข้ามาเกี่ยวเนื่องกับพวกธุรกิจพลังงานสะอาดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคต
Audio Jungle.
เราจะเห็นว่าภาครัฐในแต่ละประเทศเนี่ยพยายามที่จะออกมาสนับสนุนหรือออกแคมเปญให้ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเปลี่ยนเครื่องไม้เครื่องมือหรือเครื่องจักรต่างๆ ที่ส่งผลต่อสภาวะแวดล้อมไปสู่ New Technology ใหม่ๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะได้ผลประโยชน์หลักๆในกลุ่มของอุตสาหกรรมพลังงานสะอาดที่จะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญ แล้วก็ทำให้อุตสาหกรรมเติบโตขึ้นไปได้และมีเงินลงทุนที่จะเข้ามาในอุตสาหกรรมเพิ่มมากขึ้นแบบต่อเนื่องตลอดระยะเวลาอีก ห้าถึงสิบ ปีที่จะเกิดขึ้นนะครับ กองทุน KT-GREEN นะครับเลือกลงทุนในหน่วยลงทุนของ Schroder Energy Transition ซึ่งจะเน้นธุรกิจหรือบริษัทจดทะเบียนทั่วโลกที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานทางเลือก Storage หรือว่าพวก อี วี Car รวมถึงเกี่ยวกับการเปลี่ยนผ่านของการปฏิวัติอุตสาหกรรมพลังงาน และก็เทคโนโลยีที่เกี่ยวกับพลังงานต่างๆทั่วโลก อันนี้คือจุดมุ่งหมายหลักๆของตัวกองทุนรวมหลักที่จะไปลงทุน อีกส่วนหนึ่งคือกระบวนการลงทุนของกองทุนนี้เนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญ เพราะว่าจะมีการคำนึงถึงเรื่องเกี่ยวกับการคัดเลือกบริษัทที่เกี่ยวกับ อี เอส จี เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ว่าบริษัทไหนเนี่ยที่มีธรรมาภิบาลดี มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมขนาดไหน ก็จะเป็น factor หนึ่งที่สำคัญที่จะเอามาเป็นตัวเลือกบริษัทหลักทรัพย์ที่เข้ามาอยู่ในพอร์ตการลงทุนของกองทุนรวมหลักด้วยนะครับ เค แทม จึงตัดสินใจเลือก Schroder Energy Transition เป็นหน่วยลงทุนกองทุนรวมหลักให้กับกอง KT-GREEN นี้ครับนักลงทุนที่ไม่อยากจะพลาดหรือตกขบวนกับกระแสที่ร้อนแรงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเป็น timing ที่ดีที่เราจะเข้าไปลงทุนเกาะไปกับธีมการเปลี่ยนแปลงปฏิวัติอุตสาหกรรมพลังงานที่จะเกิดขึ้นใน สามถึงห้า ปีข้างหน้า และนี่คืออีกหนึ่งโอกาสสำหรับการสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนในกลุ่มพลังงานสะอาดกับ KT-GREEN
Audio Jungle.